ขอโทษลืมคำว่าเตอร์ พร้อมไหม
พร้อมครับ
เริ่มสองสาม
กลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้า หลับตา นับตั้งแต่เธอ เลิกรา อ่อนแอทุกนาที
เออ
เริ่มมึนแล้ว
เดี๋ยวพี่
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างเขาโอเคมากเลยนะ
โอ้ เยี่ยมน้องเยี่ยมแต่ดนตรีเล่นเป็นเสียงอีสานมากเลย
ว่า แกไม่รอดนะดิวร้องเพลงอะไรดิวเพลงอะไร
เพลงอะไรดิ
เพลงภวังค์ของน้องมา
อ๋อ เดี๋ยวพี่ขอไปจำเนื้อมาก่อน งานหน้าเจอกัน
งานหน้าเจอกัน
เขาพาแล้วภวังค์
ภวังค์
เดี๋ยวยืมเพลงพี่รุจมาร้อง
โอเค
ได้ครับ
พร้อมแล้วเริ่ม
เดี๋ยวก่อนบอกเพลงก่อน รักเดียวใจเดียวเมื่อกี้เขาถามมา
แล้วเดียวใจเดียวนะ เริ่ม3 4
เมื่อวานก็รัก เดี๋ยวขอคีย์หน่อย เอาไว้ไม่ต้องเล่น ตีน้อยเดียว
3 4
เมื่อวานก็รัก วัน เธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้ว ใครก็มาเข้าใจ ฉันได้
โอ้โห
ประเด็นคือมันฟังไม่รู้เรื่องพี่
เป็นทั้งคู่เลยอ่ะ
มันเป็นเพลงอะไรรักเดียวใจยานอะไรอย่างเงี้ย